สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวขึ้นแรง ช่วงกลางคืนปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน สามพันสามร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ค่ะ มาตรการภาษีของทรัมป์นะคะ มีผลบังคับใช้แล้วเมื่อวานนี้ ทำให้ กังวลว่าจะกระทบกับให้เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นนะคะ มีการคาดการณ์จากสำนักวิจัยหลายแห่งนะคะว่าอัตราภาษีนำเข้าที่แท้จริงของอเมริกา อาจจะพุ่งขึ้นเป็น สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวเลขตรงนี้สูงที่สุดในรอบ เก้าสิบ ปี เงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็อาจจะทำให้ เศรษฐกิจอเมริกาชะลอตัวลงหรือว่า stagflation อาจจะเกิดขึ้นนะคะผู้ขอราชการว่างงาน ที่ประกาศเมื่อคืนเพิ่มขึ้น เจ็ดพัน รายเป็น สองแสนสองหมื่นหกพัน ราย สูงกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน รายค่ะ ก็ตอกย้ำนะคะว่าตลาดแรงงานอเมริกา เริ่มอ่อนแอลงนะคะ ทางด้านทรัมป์เนี่ยมีข่าวว่าจะแต่งตั้งสตีเฟนมิแลนประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจ ให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการเฟดท่านใหม่ แทนเอเดนาคูเกรอนะคะที่ลาออกก่อนครบวาระนะคะแล้วก็การลาออกของท่านก็ มีผลในวันนี้แล้วนะคะ มีข่าวเกี่ยวกับตัวเก่งประธานเฟดท่านใหม่อีกนะคะว่าทรัมป์ มี คนในใจแล้วนะคะว่าอาจจะเป็นผู้ว่าการเฟดวอลเลอร์นะคะแต่ว่าก็ ยังมีเวลาอยู่นะคะจนถึงพฤษภาคมปีหน้า ผู้ว่าการเฟดวอลเลอร์เนี่ย ก็สนับสนุนให้เฟดลดอัตราดอกเบี้ยนะคะไม่ว่าจากการแถลง แล้วก็การประชุมเฟด ในครั้งที่ผ่านมานะคะก็ยกมือ เสียงแตกว่าอยากให้ลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานเข้ามาซื้อทองคำหนักทีเดียว หกจุดสาม ตันค่ะ คืนนี้ติดตามการแถลงของประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะคะแล้ววันพรุ่งนี้ติดตามเงินเฟ้อของจีนนะคะไม่ว่าจะเป็น ซี พี ไอ หรือว่า พี พี ไอ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำนะคะก็คิดว่าน่าจะมีแรงเทขายออกมาแล้วนะคะเช้านี้เห็นขึ้นไป สามพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์แล้วก็มีแรงเทขายออกมานะคะ แนวรับ สามพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ สามพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์นะคะแนวต้าน สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน สิบเอ็ด ครั้งนะคะ แล้วก็ขายออกช่วงเย็น ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วก็ ห้าหมื่น สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะมีอยู่ ขายทำกำไรที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปได้ค่ะ จะเข้าซื้อเก็งกำไรนะคะดูประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ โกลด์ ฟิวเจอร์ แนะนำ trading ตามกรอบนะคะ สามพันสามร้อยแปดสิบ ถึง สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะคะ โกลด์ ฟิวเจอร์ trading ตามกรอบ สามพันสี่ร้อยห้า ถึงประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะอยู่ที่ สามสิบสองบาท สามสิบสตางค์ค่ะ ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงเล็กน้อยเนี่ยอาจจะทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะคิดว่าเงินบาทน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆอยู่นะคะแนวรับ สามสิบสองบาทยี่สิบสตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ยู เอส ดี Future สัญญาเดือนกันยายนแนวรับ สามสิบสองบาท สิบสตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน สามสิบสองบาท สี่สิบสตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ